โค้ชเกาหลีหัวใจไทย เป็นคำนิยามที่แฟนเทควันโดไทย มอบให้ผู้ชายที่ชื่อว่า เช ย็อง ซ็อก ผู้ซึ่งอุทิศตนให้กับวงการเทควันโดไทยมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งนำความสำเร็จสูงสุดมาสู่ประเทศไทย ประเทศที่ได้ชื่อว่ากลายเป็นบ้านหลังที่สองของเขาไปแล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขาสักเล็กน้อย ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน และเพราะอะไรเขาถึงรักเมืองไทย เช ย็อง ซ็อก เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2517 ที่ซองนัมประเทศเกาหลีใต้ ในอดีตนั้นเขาเคยเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติเกาหลีใต้ แต่หลังจากวางมือจากการเป็นนักกีฬา เขาก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ชเทควันโด โดยงานแรกที่เขารับก็คือการเป็นโค้ชเทควันโดให้กับทีมชาติบาเรน ในช่วงปี พ.ศ. 2543 จนถึง พ.ศ. 2545 เช ย็อง ซ็อก ได้เข้ามาเป็นโค้ชเทควันโดให้กับสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2545 และทุกคนก็เรียกเขาว่าโค้ชเช นับตั้งแต่วันนั้น เขาเริ่มเข้ามาวางรากฐานให้กับกีฬาเทควันโดไทย เพื่อเป้าหมายใหญ่ในอนาคต นั่นคือเหรียญทองโอลิมปิก ที่ในขณะนั้นประเทศไทยยังไม่เคยได้เหรียญทองโอลิมปิก จากกีฬาเทควันโดมาก่อน ด้วยความที่มีอุปนิสัยจริงจัง มุมานะ ทุ่มเทกับการทำงานตามแบบฉบับคนเกาหลีใต้ ทุกคนจึงติดภาพความดุ ความเฮี้ยบ จากชายคนนี้อยู่เสมอ ซึ่งความเป็นคนจริงจังของเขา ก็เกือบที่จะทำให้เขาถอนตัวจากการเป็นโค้ชทีมชาติไทยอยู่ในช่วงเวลาหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจก็คือ ความรักจากนักกีฬาที่เขาดูแลและถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ และเขาทำใจไม่ได้หากต้องไปคุมทีมชาติอื่น และมาแข่งขันกับทีมชาติไทย ทุกคนรักโค้ชเช และมั่นใจว่าโค้ชชาวเกาหลีใต้คนนี้ จะนำพาวงการเทควันโดไทยให้ประสบความสำเร็จได้แน่นอน ในอดีตนั้นกีฬาเทควันโดยังไม่เป็นที่นิยมมากนัก จนกระทั่งเมื่อการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ คศ. 2004 ที่กรุงเอเธน ประเทศกรีซ หนึ่งในนักกีฬาของโค้ชเชนั่นก็คือน้องวิว เยาวภาบุรพลชัย สามารถคว้าเหรียญทองแดงจากการแข่งขันมาได้ จึงทำให้กีฬาเทควันโดเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น มีเด็กๆมากมายอยากเป็นนักกีฬาเทควันโด ทำให้วงการเทควันโดไทยเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โค้ชเชยังสร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง ในการนำนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันรายการต่างๆ ที่สร้างชื่อเสียงเป็นที่รู้จักก็อย่างเช่น ในกีฬาโอลิมปิกปี 2008 ที่ประเทศจีน คว้ามาได้ 1 เหรียญเงินจากบุตรีเผือดผ่อง ในโอลิมปิกเกม 2012 ที่ประเทศอังกฤษ ได้ 1 เหรียญทองแดงจากชนาธิปซ้อนขำ และในโอลิมปิกเกม 2016 ที่ประเทศบราซิล ได้ 1 เหรียญเงินจากเทวินหานปราบ และ 1 เหรียญทองแดงจากภานิภัค วงศ์พัฒนกิจ หรือน้องเทนนิส แม้ว่าจะทำผลงานได้ดี แต่เป้าหมายของโค้ชเชก็ยังไม่บรรลุผล เพราะเขานั้นตั้งเป้าเอาไว้ว่าต้องได้เหรียญทองโอลิมปิก เขาจึงกลับมาทำหน้าที่โค้ชของตัวเองอย่างหนักและจริงจังต่อไป โดยมีเหล่านักกีฬาให้ความร่วมมือทุ่มเทในการฝึกซ้อม เพื่อเป้าหมายเดียวกัน และในที่สุดความพยายามของโค้ชเชก็ประสบความสำเร็จในที่สุด ในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น ภานิภัค วงศ์พัฒนกิจ หรือน้องเทนนิส นักกีฬาเทควันโดหญิงทีมชาติไทย ก็ฝ่าฟันอุปสรรค เอาชนะคู่แข่งจนกระทั่งคว้าเหรียญทองมาให้ทัพเทควันโดไทยได้ในที่สุด ซึ่งนับว่าเป็นเหรียญทองแรกในประวัติศาสตร์กีฬาเทควันโดของไทย สิ้นสุดการรอคอยของโค้ชเช ที่ทุ่มเทมาโดยตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี ในการเป็นหัวหน้าโค้ชทีมเทควันโดทีมชาติไทย กว่าจะถึงวันนี้ โค้ชเชต้องผ่านอุปสรรคมานานนับประการ ผ่านความท้อแท้มานับไม่ถ้วน แต่ด้วยหัวจิตหัวใจของนักสู้ และความผูกพันระหว่างนักกีฬาและโค้ช รวมถึงความรักในประเทศไทย ก็ทำให้โค้ชเชก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้น จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แม้ว่าตัวเขานั้นจะเป็นคนต่างชาติ แต่เขาก็กำลังขอทำเรื่องโอนสัญชาติจากเกาหลีใต้มาเป็นคนไทย เพราะเขาอยากให้บันทึกชื่อของเขาว่าเป็นโค้ชไทยที่พานักกีฬาคว้าเหรียญทองโอลิมปิก เขานั้นอยากจะเป็นโค้ชไทยหัวใจไทยของคนไทยตลอดไป